สวัสดีค่ะ พวกเราก็มาถึง dogpark แล้วนะคะ dogpark อยู่ในเส้นถนนวัชรพลนะคะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ ตรงเข้าไปนี้ก็จะเป็นเหมือนเสถียรธรรมสถาน ถ้าใครรู้จักก็น่าจะมาเส้นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะว่า dogpark มีอะไรข้างในบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ หลังจากที่เราผ่านตรงจุดลงทะเบียนกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินเข้ามาหน่อยหนึ่งก็จะมีจุดฝากสุนัขค่ะ รับฝากสุนัขน่าจะเป็น เอ่อ สำหรับคนที่มาวิ่งออกกำลังกายแล้วเอาสุนัขมาด้วย ก็สามารถเอาน้องมาฝาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในต่อกันเลยค่ะ อ่า ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ มีไปดูกันนะคะ ก็จะมีประตูล็อกอย่างเรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนทางซ้ายที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นจุดปล่อยสายจูงนะคะ บางทีก็จะมีพวกสุนัขตัวใหญ่ๆมาวิ่งเล่นคาบสิ่งของกันนะคะ ตรงนี้จะอนุญาตให้สุนัขเนี่ยขับถ่ายได้ ตรงนี้ปล่อยสายจูงได้ก็จะสะดวกกับเจ้าของมาถึงก็ให้เขาขับถ่ายให้เรียบร้อยก่อนให้พาไปข้างในค่ะ ก็จะเป็นลานทรายกว้างๆทีนี้เรามาดูข้างในก็จะมีถังขยะวางไว้หลายจุดนะคะ ไว้สำหรับทิ้งมูลสุนัขนะคะ ข้างในก็บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ ที่นี่จะมีคนดูแลสวนตลอดค่ะ จะมีคนปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ บาง บางทีเรามาเนี่ย โห มีดอกกุหลาบสวยมากค่ะ ร่มรื่น เวลาที่เรามานี่ก็จะเป็นช่วงเช้านะคะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีใครพาสุนัขมาเท่าไหร่ ส่วนมากจะมาในช่วงตอนเย็นๆมากกว่า ตอนเช้าๆ ถ้าใครไม่กลัวแดดหรือสะดวกก็มาช่วงเช้าก็ดีนะคะ เงียบดีค่ะ มีต้นไม้ มีของเล่นของน้องหมาก็มีนะคะ ตรงนี้ก็กว้างพอสมควร ข้างบนจะเป็นทางด่วนนะคะ ขนาดเรามาเดินตอนสายๆนี่ก็ยังมีลมพัดเย็นสบายอยู่ค่ะนี่เดี๋ยวเราเดินมาสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูอะไรนี่มันมีแท้งสำหรับให้น้องหมากินน้ำด้วยนะคะ น่าจะใช่นะคะ เขียนว่า อเมซอน นะคะ เดี๋ยวเราไปลองเปิดดูว่ามีน้ำใช้ได้จริงหรือเปล่า แต่เราจะลองแค่นิดเดียวนะคะ จะได้ไม่เปลืองน้ำ เราจะมาดูกันว่าถ้าน้องหมาวิ่งมาเหนื่อยๆ จะสามารถมากินน้ำตรงนี้ที่เราเปิดให้ได้ไหม อ่า มีน้ำให้น้องหมากินจริงๆนะคะ แต่ว่าเจ้าของอาจจะต้องหาภาชนะมารองสักนิดนึงนะคะ สะดวกดีค่ะที่นี่ มีน้ำให้กินระหว่างทาง จะเห็นได้ว่ามีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ก็ ไม่ได้ น่ากลัวอะไรก็ปลอดภัยสำหรับน้องหมาอยู่ค่ะ อ่า ตอนนี้เรากำลังจะเดินมาถึง เอ่อ เป็นบ่อทรายอีกบ่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นที่ทำกิจกรรมอะไรของสุนัขนะคะ เท่าที่เห็นจะมีบ่อทรายสองบ่อนะคะ อันนี้ก็คือ ลานออกกำลังกายสุนัขเล็กค่ะ อ๋อ จะแบ่งสุนัขเล็กกับสุนัขใหญ่ ข้างในก็จะมี อุปกรณ์การออกกำลังกายการทำกิจกรรม สุนัขเล็ก ก็จะเป็นลานทรายกว้างๆเลยค่ะ แล้วก็มีที่ให้พ่อแม่นั่ง น่ารักดีค่ะ ไม่ได้เล็กมากนะคะ กว้างพอสมควร อ่า หลังจากลานออกกำลังกายของสุนัขเล็กแล้ว เดินต่อมาอีกนิดเดียวค่ะ อ่า นี่จะเจอที่กินน้ำของสุนัขก่อนนะคะ ก็จะมีลานออกกำลังกายของสุนัขใหญ่ อย่างที่บอกนะคะ เขาแล เขาแยกเป็นสุนัขเล็กกับสุนัขใหญ่ ของสุนัขใหญ่นี่ก็จะกว้างกว่าของสุนัขเล็ก พอสมควรนะคะ แต่ก็ยังเป็น ทรายเหมือนกันค่ะ มีที่ให้ออกกำลังกาย นี่นะคะ ก็จะมี ประตูปิดมิดชิดเรียบร้อย เวลาเข้าไปก็ควรจะปิดประตูให้เรียบร้อยเดี๋ยว เพราะว่าสนามออกกำลังกายที่เป็นทรายนี่สามารถปล่อยสายจูงได้นะคะ ทั้ง สามจุดเลยนะคะ ปล่อยสายจูง แต่ข้างนอกเนี่ย ขอความร่วมมือก็คืออย่าปล่อยสายจูงสุนัข ให้ปล่อยเฉพาะบริเวณที่อนุญาตเท่านั้นนะคะ บาง บางทีเนี่ยมีสุนัขตัวใหญ่มาก บางทีก็ตัวเล็กมาก อาจจะไม่ปลอดภัย นี่จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ เขาจะมีคนมาจัดสวนดูแลตลอด เราจะมารีวิวให้ดูเท่านี้นะคะ ถ้าเกิด คนไหนสะดวกมาว่างมาก็อยู่ในกรุงเทพเลยค่ะ มาง่ายใจกลางเมือง มีที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ ถ้า คิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ